สวัสดีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ งานลูกค้าที่สั่งไว้เป็นชุดไกทิมนี่นะครับผมเป็นชุดทิมนี่ของสำหรับใส่ Gen 3 และ Gen 4 นะครับ ทางลูกค้าก็ได้ มีความประสงค์ให้ผมได้ใส่ชุดสปริงลดน้ำหนักนะครับสปริงลดน้ำหนักทั้งชุดสปริงเซีย นะครับสปริงคืนไกแล้วก็ สปริงลิ้นหน้าไกก็คือตัวนี้ นะครับลิ้นหน้าไกนะครับ ลิ้นหน้าไกนุ่มมากนะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลที่ว่าต้องใช้ของ Gen 5 มาทดลองเพราะเนื่องจากผมมี โครง body ของ Gen 5 Gen 4 ไม่มีนะครับ ก็เลยถอด Housing มาปัดมันให้ลูกค้าด้วยนะครับผมในชุดเซียออกจาก Housing มาเนี่ย ชุดเซียตัวนี้นะฮะก็มาปัดมันด้วย นะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการใส่แล้วก็วัดน้ำหนักให้ดูส่วน คอนเนคเตอร์ก็เป็นคอนเนคเตอร์ แต่งจากทางสำนักผมเองนี่แหละครับ นะครับผมองศาก็จัดว่าเด็ดอยู่เดี๋ยวจะลองมาดูซิว่า น้ำหนักนั้นจะเหลือสักกี่ปอนด์ครับกับสปริงเข็ม 4 ปอนด์ครึ่งนะครับสปริงเข็ม 4 ปอนด์ครึ่งนะครับแล้วก็สปริงสมอ 10 ออนซ์ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบเลยอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า Gen 4 กับ Gen 5 นั้น ลงกันไม่ได้นะครับลงใน Body Housing ไม่ได้นะครับต่างกันนะ ขนาดนี้ดูเนี่ยต่างกันนะครับผมแต่ว่าชุดเซียใช้กันได้ครับอย่างอื่น ที่ใช้ไม่ได้ก็เนี่ยดูความยาวก็ต่างกันละ อันนี้เอาออกวางไว้นี่เลย ครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ ลงมาแทนนะครับ ตัวนี้ลงมาแทน ก็เบื้องต้นก็ ใช้ทดสอบอย่างนี้ได้เหมือนกันครับผมไม่เป็นไร แล้วก็จะใช้คอนเนคเตอร์แต่งของผมนี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบ ด้วย ชุด ไกทิมนี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นของ Gen 5 ของผมนะ ครับถูกต้องมีทะเบียนนะ ครับผม เราไม่ได้รับ ปืนเถื่อนหรือสนับสนุนให้ใช้ปืนเถื่อนนะครับ มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผม ทำหลังกล้องมันก็จะ ลำบากนิดนึง ส่วนคอนเนคเตอร์ผมก็มีอยู่เยอะแยะมากมายหลายตัวนะครับก็เอามาไล่ดูว่าตัวไหนจะเหมาะกับ ตัวไหน ครับมีเยอะมากนะครับก็ดูที่ว่าตัวไหนจะเหมาะกับ ไกชุดนี้ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ สั่งสเปคมาแล้วก็จะจัดให้นะครับ เดี๋ยวจะวัดแบบ ไม่มีสปริงเข็มก่อนนะครับ ว่าเท่าไหร่นะ จะลองวัดให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนดีกว่า มันเกะกะ นะครับ อันนี้วัดแบบเพียวๆก็คือ ดูจากลิ้นไก่นะครับ แค่ลิ้นไก่นี่ นุ่มนะครับ ตัววัดนี่ไม่ขึ้นไม่ขยับเลยนะ ทีนี้ดึงละ นะครับ ดึงจนสุดนะครับ ไม่ถึง1ปอนด์นะเกือบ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 1ปอนด์อันนี้สปริงเปล่าๆสปริงคืนไกนะครับ กับสปริงเซียที่กดกันนะ ครับ ลากมาจนสุดครับ ไม่ถึง1ปอนด์นะครับ ขาดนิดหน่อย ขาดอยู่ประมาณออน2ออนนิดหน่อย ปัดเป็น1ปอนด์ก็ได้เนี่ยฮะสปริงเซีย สปริงเซียก็เปลี่ยนก็เลย นุ่มและเบาลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองประกอบ อันนี้แห้งๆนะ ไม่มีน้ำมันอะไรใส่หยอดเลยนะ ก็เลยอยากจะดูว่า คืนไกปกตินะครับ คืนไกตามนิ้วเลยนะ เดี๋ยวจะวัดน้ำหนักดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ ปลายไกก่อนนะ ปอนด์ไม่ถึงครึ่งนะครับ อีกรอบ1ปอนด์ไม่ถึงครึ่งนะ1ปอนด์กับอีก6ออน ครับผมไม่ถึงครึ่ง นี่จะวัดกลางไกนะ ดูกลางไกดูว่าเท่าไหร่ กลางไกเอาตรงกลาง จนนี่เลยนี่กลางนี่เลยนะ กลางไก2ปอนด์ครับ นี่คือกลางจริงๆนะกลางตรงหมุดเลยนะฮะ2ปอนด์ ขออีกรอบ กลางตรงหมุดเลยนะครับ ดูที่หัววัดนะ 2 ปอนด์ โอเคครับผมก็ตามนี้นะครับ ท่านใดสนใจจะตกแต่งชุดไกเบานะครับ หรือต้องการอะไหล่ชุดสปริง คอนเนคเตอร์ สมอแต่งนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาของมาโชว์เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องรีบไปส่งของให้ทางท่านลูกค้าด้วยครับท่านก็อยากจะใช้งานแล้วก็เลย ยังไม่ได้มีของมาวางโชว์นะครับ ก็มีคอนเนคเตอร์มีสมอแต่งมีนะครับ สมอแต่งชุดไกแต่ง Gen 3 Gen 4 ตอนนี้มีอยู่นะครับ ชุดแต่งนะครับ ชุดสมอแต่ง สมอแต่งผมก็มีนะสมอแต่งนะครับ Gen 3 Gen 4 Gen 5 มีหมดครบนะครับผม ก็ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดสนใจอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทำไกตกแต่งไกว่าจะใช้งานแบบไหน แข่งขันหรือยิงสันทนาการหรือปฏิบัติหน้าที่ของท่านเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ รายละเอียดทักทายสอบถามได้ครับผม ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ